หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่10ตอนยกเลิกคำสั่งห้าม ที่แท้เจียวฟางผู้นี้เพราะสร้างศัตรูทางการเมืองมากมายคนเหล่านี้ล้วนมีตำแหน่งใหญ่โตกว่ามัน สะกดมันจนโงหัวไม่ขึ้นวันนี้ที่ขึ้นเป็นต้าเสวียซื่อเพราะได้รับการสนับสนุนจากหยางหลิงตอนนี้หยางหลิงได้อวยยศเป็นพระยาขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่เปล่งประกายคมกล้าไม่ถือเป็นลางดีจึงคิดเชื้อเชิญหยางหลิงมา สอบถามว่ามันเตรียมสละอันใดและสละได้มากน้อยเท่าใดหยางหลิงพอฟังเจียวฟางกล่าวจบความค่อยยกถ้วยขึ้นจิบสุราคำหนึ่ง เนิ่นนานยังไม่กล่าววาจาเจียวฟางก็วางตะเกียบลงจ้องจับมองมันอย่างเงียบงันดูว่าหยางหลิงตัดสินใจเลือกอันใดภายในห้องจึงเงียบสงบไร้ซุ้มเสียงหยางหลิงพลันรินสุราลงในถ้วยเจียวฟางกล่าวว่าเก๋อเหลากล่าววาจาที่ผ่านการกลั่นกรองได้สนทนากับท่านเที่ยวหนึ่ง นับเป็น ประโยชน์แก่หยางหลิงไม่น้อยเราไม่ใช่แม่ทัพจงปิงบัญชาการเมืองชายแดนทั้งสี่ หากให้ช่วยเหลือฝ่าบาทยังพอฝืนใจรับได้เจียวฟางพอฟังค่อยคลายใจลงยิ้มพลางรับถ้วยสุรามากล่าวว่าไต่เท้ากรอบด้วยสติปัญญาสงเคราะห์ทางโลก ถือเป็นขุนนางใกล้ชิดกับฝ่าบาทไต่เท้ามีความคิดเช่นนี้ นับเป็นวาสนาของบ้านเมืองทั้งเป็นวาสนาของเราเจียวฟางขอติดตามใต้เท้าร่วมสร้างกิจการร่วมรุกร่วมถอยกันเสียงดังติงเมื่อทั้งสองชนแก้วกันจากนั้นดื่มสุรารวดเดียวหมดสิ้น ค่อยยิ้มให้แก่กันรอยยับย่นบนใบหน้าเจียวฟางล้วนคลายออกใช้ตะเกียบคีบกับให้กับหยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไต่เท้าเตรียมส่งมอบหน้าที่ควบคุมการจัดเก็บภาษีแก่หลิวกงกงหรือ หยางหลิงแซงกล่าวอย่างไม่พอใจว่าเจียวเก๋อเหลาเพียงเพิ่งปฏิบัติต่อเราด้วยน้ำใสใจจริงตอนนี้กลับไม่ยอมบอกกล่าวอย่างเปิดอกหรือ เจียวฟางหัวร่อออกมาจากนั้นกล่าวอย่างจริงจังว่าอย่างนั้นเราขอบอกตรงๆแล้ว ใต้เท้าได้อวยยศเลื่อนตำแหน่งคงเป็นขันทีซือหลี่เจี้ยนหลิวกงกงช่วยผสมโรงฝ่าบาทปรารถนาดีต่อท่านแต่หลิวกงกงกลับจับใต้เท้าลงหม้อ อาศัยการอวยยศเลื่อนตำแหน่งเป็นไม้ฟืนเหล่าขุนนางในราชสำนักเป็นคนจุดไฟไม่ทราบเรากล่าวถูกต้องหรือไม่หยางหลิงตาทอประกายวูบแล้วกล่าวว่า เก๋อเหลากล่าวคำเดียวก็ตรงเป้า หลิวจินเป็นเสนาบดีวังในหนังสือกราบทูลของขุนนางการเลื่อนตำแหน่งหรือปลดออกของข้าราชการล้วนต้องผ่านมือมันแทบเท่ากับเป็นพ่อบ้านของฝ่าบาทหากมอบหมายงานจัดเก็บภาษีทั้งแผ่นดินให้แก่มันใหญ่ไม่ใช่เพิ่มความสำคัญแก่มัน จนแทบเรียกลมเรียกฝนได้แต่หน้าที่จัดเก็บภาษีทั้งแผ่นดินความจริงเป็นของขันทีซือหลี่เจี้ยนหากเราคิดคืนหน้าที่นี้ให้แก่ขันทีซือหลี่เจี้ยนก็ถือเป็นความชอบธรรมเราเองเคยรับปากให้กรมทะเบียนราษฎร์กับขันทีซือหลี่เจี้ยนร่วมกันดูแลการจัดเก็บภาษีทั้งแผ่นดินตอนนั้นเพื่อเกลี้ยกล่อมหลี่ตงหยางหลี่ต้าเสวียซื่อสนับสนุนการยกเลิกคำสั่งห้ามค้าขายทางทะเลแต่ตอนนี้ดูเหมือนมีประโยชน์อีกประการหนึ่งนั่นคือให้ขุนนางฝ่ายนอกกับขันทีวังในแย่งชิงเนื้อชิ้นโตส่วนเราเฝ้าดูอยู่ด้านข้างมีให้หลิวจินรวบอำนาจไปแต่ผู้เดียว เจียวฟางกล่าวว่าประเสริฐมากแต่นี่มีปัญหาอยู่สองประการขุนนางรุ่นเก่ากล่าวตำหนิฝ่าบาทฝ่าบาทจึงมอบอำนาจทั้งปวงให้ใต้เท้าเพื่อสลัดหลุดจากการควบคุมของขุนนางรุ่นเก่าใต้เท้าไม่ต้องการมีอำนาจควบคุมเจ้าชีวิต ถือเป็นความจงรักภักดีแต่เช่นนี้ออกจะรานน้ำใจของฝ่าบาทใต้เท้าคิดคืนอำนาจการจัดเก็บภาษีอย่างไรควรใคร่ครวญให้ดี ยังมีใต้เท้าดำเนินแผนใช้สองต้นท้อกวาดทำลายสามบุคคลไม่แน่ว่าจะตบตาขุนนางฝ่ายนอกกับขันทีวังในได้ จึงต้องดำเนินการโดยไม่กระโตกกระตาก ใต้เท้าใช่มีแผนเป็นมั่นเหมาะแล้วหรือไม่หยางเหลียงยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าบอกว่ายากก็ยากบอกว่าง่ายก็ง่ายตอนนี้หิมะละลาย ดอกไม้บนคันนางอกงามสามารถเมาไม้แล้วเจียวฟางรับฟัง จนงงงันวูบยกมือลูบเคล้าครุ่นคิดชั่วขณะพลันปรบมือกล่าวว่าเราเข้าใจแล้วผู้คนได้อวยยศเพิ่มตำแหน่งพบกับความสำเร็จในชีวิตยามลิงโลดลืมตนย่อมหลงละเลงกับแสงสีความจริงเป็นจุดอ่อนของคนหนุ่มใต้เท้าอายุยังเยาว์ทำเช่นนี้ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่สะกิดความสงสัยของผู้คนกลับทำให้ผู้อื่นลบหลู่ดูแคลนต่อใต้เท้า ยังมีเรื่องประโลมโลกแม้ไม่ถือเป็นความผิดแต่ต้องมีคนฟ้องร้องกล่าวโทษ แต่เท้าสามารถใช้เป็นข้ออ้าง จำต้องคืนหน้าที่จัดเก็บภาษีแก่ขันทีซือหลี่เจี้ยนหลิวกงกงคิดเข้าแทนที่แต่เท้าก็ดำเนินการแผนซ้อนแผนนับว่าวิเศษแท้หยางหลิงส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า เราถูกบังคับให้คืนอำนาจการจัดเก็บภาษีไปฝ่าบาทย่อมต้องกล่าวปลอบโยนเมื่อถึงเวลาเราค่อยเสนอให้กรมทะเบียนราษฎร์ดูแลจัดการจัดเก็บภาษีร่วมกับขันทีซือหลี่เจี้ยนเป็นอย่างไรเจียวฟางยิ้มอย่างกลอกกลิ้งกล่าวว่า ฝ่าบาทย่อมเห็นชอบด้วยต่อให้กรมทะเบียนราษฎร์กับขันทีซือหลี่เจี้ยนล่วงรู้ว่าเป็นความคิดของไต่เท้าก็เข้าใจว่าไต่เท้าไม่ยินยอมพร้อมใจคิดหาโอกาสแย่งชิงกลับไปไหนเลยคาดคิดว่า เป็นไต้เท้ายอมประคองส่งมอบผลท้อให้เอง <laughs> ทั้งสองหัวร่อฮาฮาออกมาจากนั้นหารือรายละเอียดเที่ยวหนึ่งจวบจนแน่ใจว่าไม่มีข้อบกพร่องหยางหลิงกล่าวว่าการเปิดตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าต้องรีบเร่งให้แล้วเสร็จเรายังต้องไปคำนับหลี่ต้าเสวียซื่อที่นี้มีรายชื่อฉบับหนึ่งขอเก๋อเหลารับไปศึกษาดูภายในครึ่งเดือนต้องกระทำให้ลุร่วง กล่าวพลางล้วงกระดาษแผ่นหนึ่งจากในแขนเสื้อผลักถึงเบื้องหน้าเจียวฟางเจียวฟางยื่นมือมารับ เห็นเป็นรายชื่อขุนนางใหญ่ในราชสำนักต้องเงยหน้าขึ้นมองดูหยางหลิงอย่างตื่นเต้นสงสัยหยางหลิงชี้มือไปยังรายชื่อบนแผ่นกระดาษหารือกับเจียวฟางอีกเที่ยวหนึ่งเจียวฟางทางหนึ่งรับฟังทางหนึ่งจดจำขึ้นใจหลังจากนั้นหยางหลิงผุดลุกขึ้นกล่าวว่าตอนนี้เราจะไปคำนับหลี่ต้าเสวียซื่อพร้อมกับบอกเรื่องนี้ต่อใต้เท้าหลี่ขอเก๋อเหลาดำเนินการอย่างเต็มที่ วันนี้เหลาเสียงหวิน ถูกพระยาเว่ยอู่ แม่ทัพใหญ่มังกรพยัคฆ์หยางหลิงใต้เท้าหยางเหมาไปฟ้ายังไม่มืดค่ำลงเหลาสุราก็ชำระสาสางอย่างเรียบร้อย พ่อครัวใหญ่ที่ยามปกติเพียงชี้แนะผู้ช่วยถึงกับคาดผ้ากันเปื้อน เข้าครัวด้วยตนเอง ทางด้านหยางหลิงยังเชิญนักร้องนางรำจากหอนางโลมมาแสดงการร่ายรำ และดื่มสุราเป็นเพื่อนเจ้าภาพทั้งหลายยังไม่มาถึง ก็แว่วเสียงเครื่องสายขับกล่อม สุ้มเสียงสดใสเจ้ยแจ้วดังไม่ขาดหูหญิงสาวเหล่านี้ล้วนมีอายุเพียง16ปีทุกนางผิวพรรณขาวผ่องหน้าตาหมดจดสดใสมีค่าตัวสูงยิ่งยามปกตินักเที่ยวยากจะได้พบหน้าต่อให้เป็นคุณชายสูงศักดิ์ก็ยากที่จะเชิญพวกนางออกมา อย่าว่าแต่มากันอย่างพร้อมหน้า แต่ตำแหน่งของหยางหลิงในวันนี้ไม่ธรรมดาหากเป็นพญาเว่ยอู่ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เยาว์วัย เป็นเงื่อนไขที่สร้างความหวั่นไหวใจแก่หญิงสาวเหล่านี้ ควรทราบว่าอนุภรรยาทั้งสองของใต้เท้าหยางมาจากเรือนเพาะชำบุผาตัวเองยังมีชื่อเสียงกว่ายาโถทั้งสอง หากเป็นที่พึงตาต้องใจของใต้เท้าหยางก็เชกเช่นมัจฉาทะยานข้ามประตูมังกรแล้ว ดังนั้นหญิงสาวทั้งหลายประทินโฉมเป็นพิเศษเดินทางมายังเหลาสุรา จนกรีดกลายไปทั่วหากไม่ใช่เหลาเสียงหวิน สะสางสถานที่แต่แรกผู้มาดื่มกินคงเข้าใจว่าอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว แขกเรือที่หยางหลิงเชิญมาล้วนมีตำแหน่งสูงไม่น้อย ดังนั้นมาถึงก่อนหญิงสาวทั้งหลายเห็นท่าพระยาสวมชุดยาวเนื้อแพรสีน้ำทะเลท่วงท่าสูงทรงสง่าล้วนชมดูจนตาเป็นประกายคิดโปรยหวานเสน่ห์ผูกมัดใต้เท้าหยางไว้ แต่ว่าหยางหลิงเพิ่งมาถึงก็ปรากฏเกี้ยวคันหนึ่งตามมาบุรุษไว้เคราสั้นอายุราว50 ปีผู้หนึ่งเข้าสู่เหลาเสียงหวิน ฉุดลากใต้เท้าหยางเข้าห้องพิเศษหลังหนึ่งสร้างความเครียดแค้นแก่หญิงสาวทั้งหลายจนจับใจ หยางหลิงนั่งอยู่ในห้องรับแขกจิบชาอย่างปลอดโปร่งมองดูหมูปิงที่นั่งอยู่ตรงหน้ายิ้มพลางแล้วกล่าวว่าใต้เท้าหมูคราก่อน ท่านจับตัวจางซิ่วจางถีตูผู้บัญชาการแซ่จางเข้าคุกยังรักษาความเยือกเย็นไม่ลนลานตอนนี้หลิวกงกงตั้งข้อหาเศร้าเจิ้นฟูผู้บัญชาการแซ่เศร้าส่งตัวเข้าคุก ไต่เท้าใหญ่ต้องร้อนรุ่มไปหมอปิงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไต่เท้าตอนนี้พบความสำเร็จไหนเลยล่วงรู้ถึงจิตใจเรา มันทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า หากเป็นเรื่องราวความเป็นความตายส่วนตัวเราผู้แซ่หมอจะไม่ขมวดคิ้วนิ้วหน้าโอ้ไต่เท้าคงทราบเรื่องระหว่างเรากับหลิวจินแล้ว กรมความมั่นคงแผ่นดินมีหน้าที่สืบสวนคดีสำคัญเมื่อผู้ต้องหาให้การอย่างไรต้องเสนอต่อฝ่าบาทตามตรงแต่หลิวจินเห็นในคำให้การของไต้เซียนด่ามันเป็นขันที ถืออำนาจกลับบังคับเราแก้ไขคำให้การเราไหนเลยยอมรับคำข่มขู่จากมัน ทั้งคิดฟ้องร้องมันต่อฮ่องเต้หยางเหลียงสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าเศร้าเจิ้นฟู เป็นผู้บัญชาการหน่วยเป่ยเจิ้นฟูซือหลิวกงกงได้แต่จับตัวมันเข้าคุกแต่ไม่กล้าทำอย่างไรมันเราเพียงหาทางลงให้กับหลิวกงกงเส้าเจิ้นฟูก็จะได้รับการปล่อยตัวออกมาแต่คิดฟ้องร้องหลิวกงกงเกรงว่ายากเย็นยิ่งโหมปิงคล้ายมีคำพูดใดจะกล่าวสุดท้ายอดกล่าวไม่ได้ว่าฟังว่ากูต้ายงล่วงเกินฝ่าบาทถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายตงชางไต่เท้าใช่เสนอชื่อไต้อี้ซึ่งถูกเนรเทศไปเป็นขันทีซือหลี่เจี้ยนขึ้นดำรงตำแหน่งแทนหรือไม่หยางหลิงผงกศีรษะกล่าวว่าถูกแล้วไต้อี้ไม่ได้ร่วมก่อกรรมทำเข็นกับหวังเวี่ยและพวกเพียงได้รับผลกระทบโดยไร้ความผิดมันเป็นขันทีซือหลี่เจี้ยนนานปีล่วงรู้กิจการของค่ายตงชางเป็นอย่างดีตอนนี้ฝ่าบาทต้องการให้ค่ายตงชางกวาดล้างนิกายนีเลอร์สมควรมีผู้นำอันเข้มแข็งไต้อี้เหมาะสมกับตำแหน่งยิ่ง หมอปิงหัวเราะเฮฮะกล่าวว่า <laughs> เมื่อตอนเกิดคดีพระสุสานมีน้ำรั่วไหลไต้กงกงถูกจับตัวเข้าคุกพร้อมกับไต้เท้าถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันวันนี้ไต้เท้าเสนอชื่อไต้กงกงขึ้นสู่ตำแหน่งใหญ่ไต้กงกงต้องหาทางตอบแทนค่ายตงชางความจริงขึ้นตรงต่อขันทีซือหลี่เจี้ยนด้วยจิตใจอันคับแคบของหลิวกงกงต้องเกิดความคลางแคลงใจแน่นอนหยางหลิงรอบหัวร่อ หมอปิงไม่อาจลดตัวลงมาขอความช่วยเหลือโดยตรงหากใช้วิธีวัวกระทบคลาดคิดยุแย่ให้ตนเองแตกแยกกับหลิวจิน ตอนนี้ตนเองต้องดึงกรมความมั่นคงแผ่นดินเข้ามาเป็นพวกแต่นี่ต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างไรช่วยเหลือพวกมันฟ้องร้องหลิวจินหรืออาศัยความผิดเพียงนี้ยังโค่นหลิวจินไม่ลงเรื่องรีบด่วนเฉพาะหน้าของมันคือยกเลิกคำสั่งห้ามค้าขายทางทะเลนี่เป็นความประสงค์ของฮ่องเต้หลิวจินคงไม่กล้าคัดค้านอย่างเปิดเผยแต่หากขัดขวางอย่างลับๆแผนการใหญ่ของมันล้มเหลวแต่กลางคันหยางหลิงขมวดคิ้วพลันกล่าวตรงๆว่าไต้เท้าโหมเรากับไต้เท้าโหมไต้เท้าเศร้ารวมทั้งไต้เท้าเฉียนที่ไปประจำการที่แดนเจียงหนันมีการคบหาอย่างลึกล้ำพี่โหมเป็นลูกผู้ชายที่เปิดเผยท่านต้องการให้ผู้น้องทำอะไรขอให้เอ่ยปากอย่างเต็มที่ หมอปิงมีสีหน้าละอายวูบกล่าวว่าอย่างนั้นเราจะบอกตรงๆแล้ว มันส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าว <coughs> เราจะแก้ไขคำให้การของไต้เซียน เรื่องนี้ล่วงรู้กันทั่ว หากยอมแก้ไขกรมความมั่นคงแผ่นดินจะเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่สามารถเงยหน้าพบปะผู้คนเมื่อขันทีซือหลี่เจี้ยนส่งคำบันทึกให้การกลับมาเราจะไม่เสนอผ่านขันทีซือหลี่เจี้ยนหากส่งตรงถึงฝ่าบาทหยางหลิงไม่เห็นด้วยกล่าวขึ้นว่าคำขันทีถืออำนาจ ไม่ส่งผลกระทบต่อหลิวจิน ไม่แน่ว่าฝ่าบาท ยังเข้าใจหลิวจินซื่อสัตย์ภักดี จึงถูกผู้คนด่าประนามการกระทำเช่นนี้คู่ควรหรือหมอปิงกล่าวเสียงกล้าว่าลูกผู้ชายมีบ้างพึงกระทำบ้างไม่พึงกระทำ คดีนี้มีบทสรุปแล้วคำให้การเขียนว่าอย่างไรไม่สลักสำคัญหลิวจินคิดช่วงชิงคือบารมีส่วนตัวที่เราผู้แซ่หมอคิดช่วงชิงคือศักดิ์ศรีของกรมความมั่นคงแผ่นดินหากเรายอมวางมือไหนเลยเป็นผู้บัญชาการของพวกมันได้ หยางเหลียงนิ่งเงียบงันไปหมอปิงยืนกรานอย่างโง่งมอยู่บ้างแต่ก็โง่งมอย่างน่ารักโง่งมอย่างน่ายกย่องอันว่าบ้างพึงกระทำบ้างไม่พึงกระทำกล่าวไปง่ายได้ยามกระทำต้องจ่ายออกอย่างไรตนเองใหญ่ไม่ใช่เคยใช้ขาตั๊กแตนต้านภูเขาไทซานเพราะคนที่เห็นว่าคู่ควร เพราะเรื่องนี้เห็นว่ามีคุณค่าหรอกหรือดังนั้นหยางหลิงวางถ้วยชาลงกล่าวอย่างจริงจังว่า ท่านเป็นผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดินสามารถกราบทูลเสนอฝ่าบาทโดยตรงแต่หลังจากนี้ต้องเผชิญการกดดันจากหลิวจินท่านต้องการให้เราทำอะไร หมอปิงกวาดมองมันด้วยความสำนึกขอบคุณแวบหนึ่งกล่าวว่า เราทราบว่า เราเมื่อล่วงเกินมันจะช้าเร็วต้องจบสิ้นใต้เงื้อมมือมันแต่เราจะไม่งอมือรอความตาย เราเพียงคิดขอให้ไต่เท้าออกหน้าประกันตัวเศร้าเจิ้นฟูออกมา มันเป็นสหายสนิทของเราครั้งนี้เพียงตกเป็นแพะรับบาปเท่านั้นหยางหลิงผงกศีรษะกล่าวว่านี่ง่ายดายยิ่งเมื่อหลิวกงกงมาร่วมงานเลี้ยงเราจะออกปากเองเป้าหมายของมันไม่ได้อยู่ที่ใต้เท้าเศร้าคาดว่ามันต้องรับปากหมอปิงประสานมือกล่าวว่า อย่างนั้นขอบคุณใต้เท้าหยางอย่างมากเรื่องที่สองคือเราคิดยืมหอกสนองคืนผู้ใช้ หลิวจินจับตัวเศร้าเจิ้นฟูเข้าคุกเพราะตั้งข้อหาว่ามันยึดครองที่ดินราษฎร ใช้อำนาจซื้อตึกรามราคาถูกระหว่างนี้เราสืบทราบว่ามันฉวยโอกาสที่ปลูกสร้างห้องเสือดาวสั่งซื้อวัสดุและเครื่องตกแต่งจากที่ต่างๆแบบ ซื้อเชื่อ เมื่อสำนักฝ่ายในจ่ายเงินให้เงินส่วนนั้นกลับเข้าพกเข้าห่อตัวเอง ยกตัวอย่างเขตชิงโจวมณฑลชานตงจัดส่งวัสดุหินจากโรงงานสกัดหินมา 40 ลำเรือล้วนไม่ชำระเงินให้มันยังส่งคนไปรับซื้อสัตว์ร้ายใช้นายพรานล่าเสือร้าย3ตัวส่งเข้าห้องเสือดาวนายพรานถูกเสือร้ายกัดตายไป4คนก็ไม่จ่ายเงินทำขวัญให้เมื่อชาวบ้านแห่ศพร้องทุกข์มันก็ส่งคนไปสลายการชุมนุมหยางหลิงกล่าวว่ามันสร้างห้องเสือดาวตามพระราชกระแสฟังว่าฝ่าบาทพึงพอใจยิ่งหากฝ่าบาททราบเรื่องนี้อย่างมากดุว่ามันสั่งให้มันชดใช้เงินให้แต่ต้องไม่ลงโทษมันหมอปิงกัดฟันกล่าวว่า ยังมีอีกเรื่องหนึ่งมณฑลเจียงซีมีโจรผู้ร้ายชุกชุม ท้องถิ่นปราบปรามไม่สำเร็จหนิงอ๋องสั่งคนหอบเงินทองเข้านครหลวงร้องขอให้ฟื้นฟูฐานที่มั่นสังกัดวังเจ้าสามแห่งหลิวจินรับสินบนจากหนิงอ๋อง เตรียมกราบทูลต่อฝ่าบาทนี่ถือเป็นข้อห้ามของเจ้าชีวิตไม่ทราบว่าหยางหลิงร้องโพล่งว่าอะไรหนิงอ๋องร้องขอให้ฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามหลิวจินเตรียมกราบทูลให้หนิงอ๋องหนิงอ๋องเห็นว่าบนพื้นที่เกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมจึงร้องขอให้ฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามหมอปิงความจริงไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้เพียงเห็นว่าหลิวจินคบค้ากับ อ๋องผู้ครองแคว้นเป็นการละเมิดข้อห้ามยามนี้เห็นหยางหลิงให้ความสำคัญถึงเพียงนี้จึงมีสีหน้ากระยิมยินดีกล่าวว่าถูกแล้วใต้เท้าเห็นว่าเรื่องนี้ สามารถโค่นมันลงหรือไม่ หยางหลิงครุ่นคิดขึ้นหนิงอ๋องฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามตามด้วยการก่อกบฏที่แท้มีเรื่องเช่นนี้จริงๆดูท่าก่อนที่มันจะก่อกบฏเจิงเต๋อฮ่องเต้ไว้วางใจมันตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานหากกราบทูลฝ่าบาทว่าหนิงอ๋องคิดกบฏพระองค์คงไม่ยอมเชื่อเรื่องนี้ไม่ต้องรีบร้อนบอกออกไปตามบันทึกประวัติศาสตร์หลิวจินไม่มีจุดจบที่ดีหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับหนิงอ๋อง เห็นหมอปิงจับจ้องมองมันหยางหลิงจึงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทคิดอ่านอย่างไรไม่มีผู้ใดคาดเดาได้เราก็ไม่สามารถบอกว่าฝ่าบาทจะลงโทษหรือไม่แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ควรปิดบังฝ่าบาทใต้เท้าหมอ ไม่ต้องร้อนใจ ให้เราศึกษารายละเอียดแล้วค่อยหารือกับท่านว่าควรกราบทูลหรือไม่ตอนนี้เราจะประกันตัวใต้เท้าเศร้าออกมาก่อนส่วนเรื่องการเสนอบันทึกคำให้การหากว่าทางด้านหลิวกงกงมีความเคลื่อนไหวเราจะต้านทานให้กับท่านก่อน หมอปิงทราบว่าไม่มีผู้ใดเข้าใจฮ่องเต้องค์ปัจจุบันยิ่งกว่าหยางหลิงเมื่อหยางหลิงไม่มีความมั่นใจมันก็ปราศจากความคิดอ่านได้แต่ผงกศีรษะรับยามนั้นที่เบื้องนอกบังเกิดเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจใต้เท้าหลายท่านสนทนาพลางเดินขึ้นบันไดเหลามาหยางหลิงจึงกล่าวใต้เท้าหมูเชิญเถอะวันนี้เป็นการดื่มสุราโอภาปราศัยรอสักครู่พบกับหลิวกงกง หมอปิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าใต้เท้าไม่ต้องกระตุ้นเตือนเรายังรู้จักซ่อนดาบในรอยยิ้มทั้งสองยิ้มให้แก่กันสาวเท้าออกจากห้องพิเศษข่าวที่พระยาเว่ยอู่แม่ทัพใหญ่มังกรพยัคฆ์หยางหลิงจัดเลี้ยง8พยัคฆ์วังในผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดินหมอปิงขุนนางโย่ตูอี้ซื่อหลิวอี้ขุนนางยศซื่อหลางกรมกลาโหมเฉาหยวนขุนนางกรมพลเรือนจางไช่ หัวหน้าค่ายเนยชางทั้งสาม ทั้งเชิญหญิงสาวในสถานเริงรมนครหลวงมาเพิ่มความสนุกสนานแพร่สะพัดออกไปโดยเร็วหยางหลิงดื่มจนเมาไม้วิพากษ์วิจารณ์เหล่าขุนนางทั้งลุ่มหลงยอดนางคณิกาหอเฉียนหงนามหัวเหวยตู้และสาวงามอันดับหนึ่งตึกฟ่งเซียนนามสู้ยี่ หลังจากนั้นยังแวะเวียนไปหาพวกนางหลิวต้าเซี่ยมาเหวินเซิงพอทราบข่าวต่างนึกหยามดูแคลนขุนนางใหญ่ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เยาว์วัยเหล่าขุนนางวี่ซื่อก็ทำหนังสือกล่าวโทษหลายวันนี้ยังคงมีหนังสือกราบทูลให้ฮ่องเต้ทบทวนการเสด็จออกจากวังเป็นการส่วนพระองค์ทั้งปูนบำเหน็จขุนนางใกล้ชิดแต่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงวุ่นวายกับการย้ายที่ประทับ หนังสือกราบทูลทั้งหมดคล้ายก้อนหินถมลงสู่ท้องทะเล หาได้ตอบกลับมาไม่ต่อมาขุนนางยศเกยซื่อจงของหกกรมส่งข่าวว่า หลิวจินจัดเตรียมหีบใหญ่ไว้หลายใบ หนังสือกราบทูลที่ส่งเข้าวังหากเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้จะโยนลงหีบ พอเต็มใบก็จะสั่งคนยกออกไปหาได้ถวายต่อฮ่องเต้ไม่สร้างความโกรธแค้นแก่เหล่าขุนนางยิ่งหันมาฟ้องร้องหลิวจินเป็นการใหญ่ ในสถานการณ์อันสับสนวุ่นวายเจียวฟางเริ่มดำเนินการเคลื่อนไหวโดยได้รับความยินยอมจากหลี่ตงหยางขุนนางสร้างสู่กรมทะเบียนราชหานเหวินกับขุนนางจั่วซื่อหลางกรมพิธีการขุนนางโย่ซื่อหลางกรมพิธีการรับราชองค์การออกเดินทางไปยังชายแดนเพื่อเปิดตลาดการค้าแลกเปลี่ยนกับฐานที่มั่นตัวเอียนและชนเผ่านีเจินภายใน 2-3 เดือนคงไม่กลับมาขุนนางจั่วตูวี่ซื่อสำนักตูฉาเอี้ยนได้ชื่อว่ามือสะอาดถูกย้ายไปเป็นขุนนางปู้เจิ้งซือมณฑลกุ้ยโจวบัณฑิตสำนักฮั่นหลินหวงเหวย ถูกย้ายไปเป็นที่ปรึกษาขุนนางปู้เจิ้งซือมณฑลซ่านซีนอกจากนั้นขุนนางสำนักตูฉาเอี้ยนกับสำนักฮั่นหลินอีกหลายท่านถูกย้ายออกไปรับตำแหน่งสูงขึ้นในราชสำนักล้วนไม่มีผู้ใดตั้งข้อสงสัยหรือขัดขวางแต่อย่างใด ยังมีขุนนางที่มีวัยวุฒิและคุณวุฒิสูงส่งก็ได้รับการพระราชทานทรัพย์สินแพรพัน ให้จุดรับส่งข่าวสารคุ้มครองส่งกลับบ้านเกิดไปเยี่ยมญาติรวมทั้งสิ้นมีขุนนางสำคัญออกจากนครหลวงไป20 กว่าท่าน วันแรกที่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงย้ายเข้าห้องเสือดาวหนังสือกราบทูลฉบับหนึ่งก็ถูกจัดวางอยู่บนสุดของหนังสือกราบทูลทั้งหลาย คนทำหนังสือกราบทูลเป็นขุนนางยศจู่ซื่อกรมทะเบียนราษฎร์เรียกว่าเอียนทรง สาระสำคัญของหนังสือกราบทูลคือ ขอให้ยกเลิกคำสั่งห้ามค้าขายทาง ทะเล